ขนาด 1,500 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าถึง 112 แรงม้า และแรงบิดถึง 150 นิวตันเมตรนะคะ คุณยังได้รับโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี 45 วัน และส่วนลดสูงสุดถึง 30,000 บาท ฟรีค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการทุกเคสนะคะ ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง สวัสดีค่ะ พบกับฝนอีกแล้วนะคะ ที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่พัทยาชลบุรีนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะฝนจะพามาแนะนำเจ้าเล็กพริกขี้หนูตัวนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะคือ MG3 1.5D ปี 2020 ที่เลขไมล์แค่เพียง 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญนะคะสำหรับท่านที่ดูรีวิวนี้นะคะฝนมอบโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆไปเลยนะคะ ขับฟรี 45 วันนะคะ และส่วนลดสูงสุดถึง 30,000 บาททีเดียวค่ะ สำหรับท่านที่สนใจ รับโปรโมชั่นนะคะ เพียงคุณกดไลค์กดแชร์นะ มาที่คลิปนี้นะคะ หรือว่าทักแอดมินมานะ ฝนจะมอบส่วนลดดีๆเด็ดๆนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ราคาเพียง 219,000 บาท กับออปชั่นดีๆเด็ดๆ และบอดี้ สวยๆรอบคันคันนี้เลยค่ะ อยากทราบไหมคะว่าออปชันและฟังก์ชันดีๆเด็ดๆจะมีอะไรบ้างไปชมกันค่ะ มาชมในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้กันค่ะ เจ้าตัวเล็กพริกขี้หนูคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์ว ขนาด 1,500 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าถึง 112 แรงม้า และแรงบิดถึง 150 นิวตันเมตรนะคะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณ 18-23 กิโลลิตรนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นระบบเบรก ABS นะคะ แบตเตอรี่ ใหม่นะคะ ห้องเครื่องนะคะ ใหม่มากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคานหน้าคัสซีนะคะ เดิมๆนะคะ หัวน็อต ไม่ขยับนะคะ เม็ดอาร์คยังอยู่นะ และที่สำคัญนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ยังอยู่เนาะมาร์กเดิมโรงงานยังอยู่ค่ะ แผงกันความร้อนนะคะ เดิมๆค่ะ มาด้วยโลโก้ MG สะอาดสะอ้านเลยนะคะสำหรับคันนี้ ต้องบอกว่าสภาพโดยรวมนะคะ ไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนค่ะสำหรับคันนี้ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกัน มาต่อกันที่ด้านหน้านะคะสำหรับกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมมาพร้อมด้วยโลโก้ MG สีโครเมียมเช่นกันค่ะสำหรับไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะคะ และล้อนะคะ เป็นล้ออัลลอยขนาด 15 นิ้วนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ มือจับประตูนะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพสีนะคะ ต้องบอกว่าเป็นสีเดิมทั้งคันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันด้านหลังค่ะ มาต่อกันที่ด้านท้ายของเจ้าตัวเล็กพริกขี้หนูคันนี้กันนะคะสำหรับไฟนะคะ ไฟท้ายไม่เล็กพริกขี้หนูตามนะคะสำหรับไฟท้ายใหญ่มองเห็นชัดเจนมากๆนะคะ มาพร้อมด้วยไฟดวงที่ 3 นะคะ เพื่อแจ้งเตือนการเบรกสำหรับรถคันหลังเนาะและสำหรับคันนี้นะคะยังมีที่ปัดน้ำฝนนะคะ และก็ระบบไล่ฝ้า กระจกหลังอีกด้วยนะคะสำหรับเสาอากาศนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ รับคลื่นสัญญาณให้คุณได้อย่างชัดเจนนะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้คุณ 3 จุดนะคะสำหรับฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายเบามากๆ และที่สำคัญนะคะ ที่จะไม่ให้ดูไม่ได้เลยค่ะ สำหรับสีนี้นะคะ เป็นสีมาร์กเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านล่างหรือด้านบนนะคะ ซึ่งการันตีได้เลยนะคะ ว่าคันนี้ไม่มีการชนหนักด้านท้ายมาแน่นอน และเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้คุณนะคะ เรายังสามารถพับเบาะราบลงไปให้คุณได้อีกด้วยนะคะ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับพื้นที่ที่คุณจะใช้เก็บของต่างๆนะคะ ต้องบอกว่ากว้างขวางสะดวกสบายมากๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ แถมอีกนิดนึงนะคะสำหรับน้ำมันนะคะ MG3 นะคะ จะอยู่ฝั่งขวานะคะ หรือฝั่งคนขับนั่นเองค่ะ ไปค่ะ ดูด้านในกันนะ เก๋ไก่ตะมุตะมิมากๆเลยค่ะ เจ้าตัวเล็กของฝนนะคะ MG3 คันนี้นะคะ มาพร้อมด้วยระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกไฟฟ้าปรับสี่บาน มือจับสีโครเมียมนะคะ ตกแต่งน่ารักมากๆเลยค่ะ และแอร์นะคะ ออกแบบมาไม่เหมือนใครนะ เป็นแบบกลมนะคะ สีโครเมียม สำหรับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย 3 ก้านมาพร้อมด้วยโลโก้ MG นะคะ มีที่ปัดน้ำฝนและไฟเลี้ยวนะคะ และเปิดไฟหน้าได้อีกด้วยค่ะ และหน้าจอเรือนไมล์คันนี้นะคะ เป็นแบบดิจิตอลนะคะ ให้ตัวเลขขนาดใหญ่นะคะ และคันนี้นะ เลขไมล์เพียง 50,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ กว้างขวางสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ มีตกแต่งด้วยลายสก๊อตนะคะ สำหรับ Audio นะคะ มีระบบ AM FM และยัง มีช่อง USB ให้คุณอีกด้วยนะคะ สามารถรับสายวางสายผ่านมือถือได้ด้วยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Air Auto นะคะ ปรับเย็นได้ตามใจคุณเลยค่ะ มีไฟ 12 โวลต์ ระบบกันลื่นนะคะ และก็ ไฟขอทางค่ะ สำหรับเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แถวตรง มาพร้อมด้วยเบรกมือก้านยกให้คุณด้วยนะคะสำหรับเบาะนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้านะคะ ตกแต่งด้วยลายสก๊อตโอบรับสรีระคุณได้อย่างดีค่ะ และสำหรับ ที่บังแดดนะคะ มีกระจกมาให้คุณทั้งสองฝั่งนะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ สามารถส่องกระจกได้ถึงสองฝั่งเลย ไฟในห้องโดยสารนะคะ ก็ยังสว่างอีกด้วย กระจกนะคะมองเห็นชัดเจนนะ อะค่ะ ต้องบอกว่า ถึงแม้จะเป็นรถไซส์เล็กนะคะ แต่ ห้องโดยสารนะคะ กว้างขวางมากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วง legroom หรือ headroom นะคะ เหลือๆเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะ ต้องบอกว่าห้องโดยสารภายในสะอาดสะอ้านมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพดานนะคะ หรือว่าเบาะสะอาดเกินร้อยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวฝนจะพาไปชมนะคะ ห้องโดยสารตอนที่2นะคะ ว่านั่งสบายแค่ไหนไปชมกันค่ะ และตอนนี้นะคะฝนได้เข้ามานั่งอยู่ในห้องโดยสารแถวที่2แล้วนะคะ หรือห้องโดยสารห้องผู้โดยสารนะคะ ต้องบอกว่ากว้างขวางมากๆ เป็นไงกันบ้าง เบาะที่ฝนบอกนะคะ เป็นเบาะลายสก๊อตนะคะ ห้องโดยสารแถวที่2นะคะ กว้างขวางยิ่งกว่าแถวหน้าอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วง legroom นะ headroom เหลือๆค่ะ มือจับสีโครเมียมเหมือนกันเนาะกระจกก็เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ สามารถใส่คาร์ซีทได้ถึง2ตัวเลยนะคะ หากใครนะคะที่เป็นครอบครัวใหญ่นะ มีลูกเล็ก2คนนะ นั่งสบายกว้างขวางมากๆค่ะ สำหรับออปชันและฟังก์ชันภายในและห้องโดยสารที่คุ้มค่าเกินราคาของเจ้าตัวเล็กพริกขี้หนูคันนี้ ยังมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆที่ฝนจะมอบให้คุณอีกด้วย จะมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ ถูกอกถูกใจเจ้าตัวเล็กพริกขี้หนูของฝนหรือยังคะ กับเจ้า MG5 1.5D ปี 2020 กับเลขไมล์แค่เพียง 50,000 กิโล กับราคา 249,000 บาทนะคะ และโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ จากฝนนะคะ หากคุณดูคลิปนี้นะคะ สามารถทักแชท add ไลน์หรือโทรติดต่อตามเบอร์ข้างล่างนี้นะคะ เพื่อขอรับโปรโมชั่น ราคา 219,000 บาท กับค่างวดเพียง 3,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะคะ คุณยังได้รับโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี 45 วัน และส่วนลดสูงสุดถึง 30,000 บาททีเดียวนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการทุกเคสนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ และเรายังมีwarranty รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลให้คุณอีกด้วยค่ะ หากคุณสนใจแวะเวียนเข้ามาชมเจ้าคันนี้นะคะ ปักหมุดนะคะมาที่ถนนสุขุมวิทพัทยา 85 นะคะ ติดต่อเซลล์ฝนนะคะ เพื่อขอรับโปรโมชั่นดีๆ เด็ด ๆ คันนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
และถ้าจะหารถมือสองสภาพดีล่ะ
ต้อง
ไม่ค่ะ เราแค่แต่รถสภาพดีๆ สภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา